พบกับชีวิตใหม่ ถ้าคุณยังไม่เคยอัญเชิญองค์พระเยซูมาเป็นพระเจ้า และเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาป ฉันอยากจะขอเชิญชวนให้คุณทำเช่นนั้น คุณอาจจะอธิษฐานตามตัวอย่างดังต่อไปนี้ก็ได้ และถ้าคุณอธิษฐานอย่างจริงใจ คุณจะได้พบกับชีวิตใหม่ในพระคริสต์ พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระองค์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์สิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อรับเอาบาปแทนข้าพเจ้า พระองค์รับโทษบาปแทนข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูได้ฟื้นคืนพระชนม์และขณะนี้ทรงประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าต้องการพระองค์ ขอทรงอภัยบาป และช่วยข้าพเจ้าให้รอด และโปรดเสด็จมาสถิตอยู่ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการที่จะบังเกิดใหม่ ตอนนี้ขอให้คุณเชื่อว่าพระเยซูทรงสถิตอยู่ภายในใจของคุณ ความบาปของคุณได้รับการยกโทษแล้ว คุณเป็นคนชอบธรรม และจะได้อยู่ในสวรรค์ ขอให้คุณหาดูคริสตจักรที่ดีที่สอนพระวจนะของพระเจ้า แล้วเข้าร่วมประชุมเป็นประจำ เพื่อคุณจะได้เจริญขึ้นในพระคริสต์ ชีวิตของคุณจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ถ้าไม่มีพระวจนะของพระเจ้า พระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อ 31 ถึงข้อ 32 กล่าวว่า ถ้าท่านดำรงอยู่ในคำของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง และท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะกระทำให้ท่านเป็นไท ขอหนุนใจให้คุณยึดพระวจนะของพระเจ้าไว้ สะสมไว้ลึกๆในหัวใจ เมื่อคุณพิจารณาดูพระวจนะของพระเจ้า แล้วคุณก็จะเปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระฉายของพระเยซูคริสต์ ตามที่พระธรรม2โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 18 ได้กล่าวไว้ พระเจ้าทรงรักคุณ พระเจ้าประสงค์ให้คุณเชื่อเช่นนั้น และมั่นใจว่าพระองค์ทรงรักคุณ ไม่ใช่เพราะคุณได้ทำอะไรที่ถูกต้อง แต่เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นความรัก ความรู้ถึงความรักอันสมบูรณ์เช่นนี้แหละ ที่จะขจัดความกลัวออกไปจนหมดสิ้น ตามที่พระธรรม1ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 18 ได้กล่าวไว้ นอกจากนี้พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ยังสอนด้วยว่า เราจะต้องวางรากลงมั่นคงในความรักของพระเจ้า ฉันเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้ว ปัญหาของคนเราทุกอย่างเกิดมาจากไม่รู้ว่าพระเจ้ารักเรา แต่ละคนเป็นส่วนตัว มันจึงทำให้เราเกิดความกลัว กังวล รู้สึกไม่ปลอดภัย และตกอยู่ในพันธนาการต่างๆ ทั้งๆที่พระเยซูได้ทรงปลดปล่อยเราแล้ว เมื่อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้ ขอให้อ่านด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงให้เห็นถึงความรักของพระองค์ในใจคุณ ให้เห็นว่าคุณคือคนที่มีค่าในพระกายของพระคริสต์ คุณคือคนสำคัญสำหรับพระเจ้า พระเจ้าทรงรักคุณ